ความยึดมั่นถือมั่น มันทำให้หนัก ยึดมั่นสิ่งของที่เราแบกเราหาม มันก็หนัก ใจที่ไปยึดมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากมันก็หนักเหมือนกันนะหนักใจ หนักกายมันเราก็ปลงได้ วางได้ และหนักใจทำไมเราปลงไม่ได้นะ ปลงซะสิวางซะสิไอ้ที่หนักใจนะ เรื่องคำพูดประนามหยามเหยียดลบหลู่ดูหมิ่นกระแนะกระแหน เราก็ปล่อยวาง ผ่านเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปออกทะเลอ่าวไทยไปมหาสมุทรแปซิฟิกไปโน่นไปไหนก็ไปเถอะเราไม่เก็บไว้ด้วย เก็บไว้แล้วมันหนัก เราไม่หนักเราเพราะเราปล่อยไป แต่ใครมาพูดกระแนะกระแหนลบหลู่ดูหมิ่นเราบูลลี่เราเนี่ย เขาหนักเองไงทีเนี้ย เพราะเราไม่ตื่นเต้นกับเขาด้วย เฉยไม่ต้องตอบโต้เป็นดี ไม่เอามาให้หนักใจทำให้เราสบายใจ ความสบายใจมันมีได้ตรงนี้ เพื่อนว่าอะไรก็ว่าไป เรายังกินได้นอนหลับเรียนหนังสือได้ก็ใช้ได้ เราอยู่กับพ่อกับแม่เรา ไม่ใช่ไปแบ่งใจให้คนอื่น อยู่กับพ่อแม่เราเนี่ยอย่าให้แม่เราหนักใจ อย่าให้พ่อเราหนักใจ ถ้าเราไปเก็บเอาสิ่งเหล่านั้นมาไว้ในจิตใจคิดครุ่นคิดอยู่นะทำให้เราเป็นทุกข์พอเราเป็นทุกข์แสดงออกซึ่งความทุกข์ เช่นไปนั่งซึมเศร้าอย่างนี้พ่อแม่หนักใจ พ่อแม่ก็ปล่อยเป็นทุกข์ลำบาก ปล่อยไปเลยนะปล่อยไปเลยเขาพูดอะไรก็พูดไป ว่าอะไรก็ว่าไป เพราะเราไม่รับทุกอย่างเขาก็เป็นทุกข์เองอะนะในที่สุดเขาจะมายอมรับกับเราเองนะถึงเขาไม่มายอมรับก็ไม่เป็นไรแต่ในที่สุดเขาจะสำนึกได้ ยิ่งถ้าเมื่อเขาเองโดนบูลลี่เข้าไปบ้างเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกได้เร็ว และก็จะเลิกบูลลี่เพื่อนได้ เราก็อย่าไปบูลลี่ใครกันแล้วกัน ขันติธรรมนำให้พ้นทุกข์เรื่องนี้ได้นะ ปล่อยวางก็ทำให้พ้นทุกข์นี้ได้ ฝากไว้เป็นข้อคิดสวัสดี